ตัวแทนคะครูพี่ตุ้มเอาข่าวดีมาบอกลูกนะคะ กับการเปิดตัวแชมพูน้องใหม่ล่าสุดของพวกเราทุกคนคือ น้องแชมพูผมดำตัวนี้เป็นขวด tester นะคะ ทุกคนค่ะนะคะ ของจริงจะได้ประมาณสิ้นเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนนี้เราเปิดจองนะคะ เปิดจองน้องแชมพูผมดำที่มีสรรพคุณในการ ปิดผมขาวนะคะ จากสมุนไพรแท้ๆ สมุนไพรล้วนๆ ไม่ใช้เคมี ไม่แพ้ ไม่คัน ไม่แสบ ไม่มีส่วนผสมของยาย้อมผมเลย แอมโมเนียเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าใช้แล้วนะคะ สามารถใช้ได้บ่อยๆ สระได้ทุกวันโดยไม่เกิดทำให้เกิดอาการแพ้ระคายเคืองแต่อย่างใด เราเปิดตัวนะคะ น้องแชมพูผมดำทุกคนค่ะสำหรับลูกค้าปลีกจะซื้อได้นะคะ หนึ่งเซตไม่ใช่สี่ หนึ่งขวดนะคะ ในราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท โดยปกติคือราคานี้นะคะ แต่ว่าช่วงเปิดตัวสำหรับช่วงเปิดตัวเฉพาะช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เท่านั้นจากราคา สามร้อยเก้าสิบ ลูกค้าสามารถนะคะ ซื้อได้ในราคาพิเศษเพียงแค่ขวดละ สามร้อยห้าสิบ บาท เท่านั้นสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศส่วนใครก็ตามที่เป็นตัวแทนจำหน่ายข่าวดีคือนะคะ เราซื้อ ห้า เซตในเลทตัวแทนจำหน่ายเราจะได้แถม หนึ่ง เซตทันทีทุกคนค่ะ เราซื้อ สิบ เซตเราจะได้แถม สอง เซตทันที ถ้าซื้อเลทสูงสุดของบริษัทคือ เจ็ดร้อย ขวด เจ็ดร้อย ขวดแถมเท่าไหร่นักเรียน ทำไมครูจำไม่ได้ เจ็ดร้อย ขวดแถมเท่าไหร่คะ แถมไปเลย หนึ่งร้อยสี่สิบ ขวดทุกคนค่ะ นั่นแสดงว่า เฉพาะช่วงเปิดจองนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบกรกฎาคม ใครที่จองช่วงนี้นะคะ จองช่วงนี้แล้วจะได้ของประมาณสิ้นเดือนกรกฎาคม เราจะได้โปรพิเศษก็คือซื้อห้าแถมหนึ่ง ซื้อสิบแถมสอง ซื้อเจ็ดร้อยแถมหนึ่งร้อยสี่สิบขวด เอาไปทำกำไรกัน ให้เบิกบาน อ่า เบิกบานสลานใจ และเราก็นะคะจัดโปรให้ลูกค้าปลีกด้วยก็คือสา- สามารถซื้อได้ได้ในราคาพิเศษนะคะ จาก สามร้อยเก้าสิบ เหลือ สามร้อยห้าสิบ ดังนั้นนะคะ อ่า ประกาศข่าวออกไปสำหรับใครก็ตามที่อยากจะ อ่า อ่า ย้อมปิดหงอกด้วยสมุนไพรแท้ๆล้วนๆ ไม่เสี่ยงเคมีอันตราย แล้วก็เห็นผลได้แต่ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ก็คือใช้ปุ๊บเห็นเลยว่าสีผมเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนะ แล้วค่อยๆจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกลายเป็นสีดำธรรมชาติเหมือนผมเรา เหมือนครูพี่ตุ้มเนี่ยค่ะ ใช้มาประมาณ แปด ครั้งนะคะ ใครสนใจอยากจะเปิดบิลตัวแทนจำหน่ายนะคะ ห้า ขวดนะคะ ห้า ขวดแถม หนึ่ง ขวดนะคะ ติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ